พี่น้องที่รัก เราเข้าสู่เทศกาลธรรมดา คริสต์มาส เริ่มต้นปีพิธีกรรมของเราในเดือนพฤศจิกายนด้วยอาภรณ์ที่เป็นสีม่วง และเราขับร้องเพลงอัญเชิญองค์พระมหาไถ่ หรือเชิญเถิดเชิญเถิดอิมมานูเอล เทียนสีม่วงสามเล่มสีชมพูหนึ่งเล่ม ประมาณสี่อาทิตย์ไม่ถึงดี เราเตรียมฉลองพระคริสตสมภพ และเมื่อถึงวันคริสต์มาสอาภรณ์ของพระสงฆ์เปลี่ยนเป็นสีสีขาวทอง ซึ่งเป็นเครื่องหมายของการเฉลิมฉลอง ยาวประมาณสองอาทิตย์ มีการฉลองครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ และโดยเฉพาะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เราสมโภชพระคริสตเจ้าแสดงองค์ และอันที่จริงวันนี้เทศกาลธรรมดา ที่เป็นชีวิตที่ผลเป็นผลมาจากการบังเกิดของพระเยซู เรามีสัปดาห์ที่หนึ่งถึงสัปดาห์ที่สามสิบสี่ อาภรณ์ของพระสงฆ์ถ้าพรุ่งนี้พี่น้องร่วมมิสา จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว และวันนี้ถ้าไม่ใช่วันฉลองรับพิธีล้างก็ควรจะเป็นสีเขียวแล้ว สีเขียวเป็นเครื่องหมายของการเติบโต เป็นเครื่องหมายของการเกิดใบ มีชีวิตใหม่ พี่น้องที่รักและเราจะใช้สีเขียวยาวไปประมาณ หกเจ็ด สัปดาห์ด้วยกัน และเข้าสู่เทศกาลมหาพรต ประมาณหกสัปดาห์กว่าๆและก็เข้าสู่ปัสกาอีกประมาณเจ็ดสัปดาห์แล้วก็สีเขียวยาวไปจนถึงสัปดาห์ที่สามสิบสี่ ชีวิตของเราคริสตชน ถ้าจะตีความอย่างง่ายๆ คงต้องใช้คำของนบุญเปาโลที่บอกว่า บัดนี้ไม่ใช่ข้าพเจ้าที่มีชีวิต แต่เป็นพระคริสต์ที่มีชีวิตในข้าพเจ้า เป็นชีวิตพระ ในชีวิตเรา เป็นชีวิตของพระเยซูเจ้านับจากการบังเกิดเจริญพระชนเทศนาสั่งสอน และพระองค์เป็นชีวิตของเราคริสตชนทุกคน ซึ่งวันนี้เป็นวันที่เราฉลองพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้าง พ่อเชิญชวนเราได้ไตร่ตรองพระวาจาของพระเจ้า ชีวิตจากหนังสือประกาศกอิสยาห์ บทที่สี่สิบ เป็นชีวิตที่กำลังกลับจากการเนรเทศ ชีวิตที่กลับมาเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง จากการหลงไปกับกระแสโลกียะ เสียงของพระเจ้าตรัสจงปลอบโยนจงปลอบโยนประชากรของเราจงพูดกับกรุงเยรูซาเล็มให้ประทับใจ อิสยาห์เชิญชวนเรา เวลาแห่งการเป็นทาสสิ้นสุดแล้ว พี่น้องที่รัก ชีวิตของการเป็นทาส เป็นทาสของกระแสโลกิยะเป็นทาสของการไหลไปตามกับโลก ที่อาจจะขาดความซื่อตรงและศีลธรรม เสียงอิสยาห์บอกบัดนี้ถึงเวลาของการกลับบ้าน กลับไปเจริญชีวิต อย่างมีความสุขขึ้นไปบนภูเขาสูงผู้นำข่าวดีไปประกาศกลับเยรูซาเล็ม พี่น้องที่รักชีวิตของเราเข้าสู่เทศกาลธรรมดา ธรรมดาหมายถึงอะไร ถ้าเรากินเลี้ยงแบบงานฉลองทุกคืน เราคงไม่มีความสุขแน่ๆนานๆฉลองครั้งหนึ่งมีความสุขแต่ชีวิตประจำวันที่เราอยู่เราเจริญชีวิตอย่างมีความสุขมีคุณภาพชีวิตจากการเชื่อในพระเยซูจากการบังเกิดของพระเยซูจากการสอนของพระเยซูชีวิตธรรมดาของเราจะเป็นชีวิตที่มีคุณค่าเติบโต นานๆครั้งเรามีฉลองปัสกาฉลองคริสต์มาส ที่เหลือคือการเติบโตด้วยพลังของการเฉลิมฉลอง ถ้าเป็นคู่ชีวิตครบรอบแต่ละปีการคบกันเขามักจะมาฟื้นฟูมายินดีต่อกันและเจริญชีวิตต่อไป ถ้าฉลองทุกวันเราคงจะไม่มีความสุข ถ้ากินเลี้ยงทุกวันเราคงจะป่วยร่างกายเราคงจะไปไม่ไหว แต่ชีวิตที่มีคุณค่าคือชีวิตธรรมดาที่เติบโตอย่างเงียบๆต้นไม้เรารอดอกที่กำลังออก แต่เราลืมไปว่าใบแต่ละใบที่งอกออกมาคือใบเลี้ยงที่เลี้ยงต้นไม้ให้มีชีวิต สีเขียวในพิธีกรรมที่จะใช้จึงเป็นเครื่องหมายของการมีชีวิต พี่น้องที่รักพ่ออยากให้เรามีความสุขกับการมีชีวิตชีวิตที่มาจากศีลล้างบาป ชีวิตพระที่อยู่ในชีวิตเรา ชีวิตแห่งศีลล้างบาปวันนี้การฉลองพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้าง ประการแรกสุดเป็นการยืนยันว่า พระเยซูเจ้าลงมาในแม่น้ำสายเดียวกับมนุษย์ แม่น้ำที่มนุษย์ลงไปเพื่อชำระล้างบาปแต่พระองค์ไม่มีบาปแต่พระองค์ต้องการลงไปร่วมชีวิตกับมนุษย์ เพื่อจะบอกรักเราจนถึงที่สุดและร่วมในความตายกับเรา มหาตมะคานธีเป็นคนหนึ่ง นักบุญเทเรซาแห่งกาลกาตาเป็นอีกคนหนึ่งทั้งสองอยู่ในประเทศอินเดีย กับความยากจนที่สุดการเลือกที่จะเป็นเหมือนคนยากจน เพื่อจะบอกรักคนยากจน นั่นกลายเป็นคุณค่าของชีวิตที่สร้างความหวังและชีวิตให้กับบรรดาชาวอินเดียจำนวนมาก พระเยซูเจ้าเลือกรับพิธีล้าง เพื่อจะเป็นหนึ่งเดียวกับเรา ถ้ามีใครสักคนที่ยิ่งใหญ่เดินมาเจอเราที่กำลังคุกเข่าอยู่และเขาก้มลงมาดึงเราขึ้นลงมาคุกเข่าคุยกับเราก็ได้เราจะรู้สึกมีความสุขเพียงใด พระเยซูเจ้าทรงเลือกรับพิธีล้าง ซึ่งพระองค์ไม่มีบาป แต่พระองค์ต้องการประกาศชีวิตพระองค์ลงไปในแม่น้ำสายเดียวกับมนุษย์คนบาป เป็นหนึ่งเดียวซึ่งเราน่าจะใช้คำว่านี่คือซีนอดคือการก้าวเดินไปด้วยกัน เป็น synodality อย่างแท้จริงร่วมถนนสายเดียวกับเรามนุษย์และนี่คือความหมายของการรับพิธีล้าง ภาษากรีกใช้คำว่าบัพติสเตนคือการจุ่มลงไปลงไปในแม่น้ำสายเดียวกันกับเรา พี่น้องที่รักนั่นคือความหมายของศีลล้างบาป ที่พระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างสำหรับที่ยอห์นได้ มอบพิธีล้างนั้นเพื่อเป็นเครื่องหมายของการชำระล้าง ประการที่สองที่พ่อสรุปสั้นๆก็คือเมื่อพระองค์ทรงรับพิธีล้างเวลาเรารับพิธีล้างข้าพเจ้าล้างท่านเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตเครื่องหมายที่เราทำเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตในเวลาที่พระเจ้าทรงรับพิธีล้างเป็นการประกาศอย่างสง่าที่สุดพระเจ้าสูงสุดลงมาเป็นหนึ่งเดียวกับเรามนุษย์ ที่แม่น้ำจอร์แดน ที่นั่นมีเสียงจากพระเจ้าพระบิดามีพระจิตของพระเจ้าปรากฏเป็นดังรูปนกพิราบ และมีพระบุตรของพระเจ้านี่คือบุตรสุดที่รักของเรา พี่น้องที่รักในวันฉลองพระเจ้าทรงรับพิธีล้างและเป็นการเริ่มต้นก้าวเดินชีวิตคริสตชนพ่อขอให้พี่น้องมีความสุขกับการเป็นคริสตชน ในกระแสโลกที่ลำบาก ในกระแสที่ยังมีโรคระบาดแต่ความสุขของการเป็นคริสตชนก็คือการที่เราได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าและเป็นหนึ่งเดียวกับเพื่อนมนุษย์ พ่ออยากให้เราคิดถึงตัวอย่างของคุณแม่เทเรซาแห่งกัลกัตตา ร่วมชีวิตกับคนยากไร้ที่โอบกอดบรรดาคนที่สิ้นหวัง นี่แหละคือชีวิตของเราที่พระเยซูเจ้าลงมาบังเกิดโอบกอดเรามนุษย์ทุกคนแม้ในความตาย และศีลล้างบาปที่เราได้รับจงทำให้เราภาคภูมิใจพี่น้องอย่ามองการเป็นคริสตชนเป็นภาระ แต่การเป็นคริสตชนนั้นเป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่แห่งความรักที่จะเป็นแสงสว่างในโลกเขาจะรับพิธีล้างด้วยน้ำและพระจิตด้วยพระจิตและด้วยน้ำและพระจิตด้วยพระจิตและไฟคือแสงสว่าง พ่อขอให้เรามีความสุขกับการเป็นคริสตชนมากขึ้นทุกวัน จงมีความสุขที่เราจะเป็นแสงสว่างให้คนอื่น นักบุญโทมัสอควายนัส ความมืดทั้งโลก ไม่สามารถดับ เทียนแม้แต่เล่มเดียวให้ไม่ดูสว่าง พี่น้องที่รัก ขอให้เราเป็นแสงสว่าง ให้เราเป็นแสงสว่างในสังคมที่ต้องการความสว่าง โดยเฉพาะพี่น้องของเราที่อาจจะกำลังอยู่ในความมืด ขอให้เขาได้เห็นแสงสว่างที่เราได้เป็นที่เราได้เป็นคริสตชนแสงสว่างของเราคือผลของพระจิตที่ต้องปรากฏ ความรัก ความชื่นชม ความสงบ ความอดทน ความเมตตาความใจดี ความซื่อสัตย์ความอ่อนโยนและการรู้จักควบคุมตนเองนั่นเป็นผลของพระจิตเจ้า ขอให้ปรากฏในชีวิตของพวกเรา ขอพี่น้องมีความสุขที่เราเป็นลูกของพระเจ้าและศีลล้างบาปทำให้เราเป็นทายาทตามที่นักบุญเปาโลเขียนถึงทิตัสเรากลับเป็นผู้ชอบธรรมและเป็นทายาทในความหวังว่าจะได้ชีวิตนิรันดรขอพระเจ้าสถิตกับพี่น้องและมีสันติสุขของพระเจ้าในชีวิตของเรา อาเมน